ก็มานะครับนำมาลงกล้องกันนะครับเนาะ เป็นพระพุทธพระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นผูกพัทธสีมานะปีสองหนึ่งนะครับเนาะ ดูเนื้อหานะครับเนาะสูตรเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวยนะครับผมนะนี่ มวลสารเห็นไหมครับเนาะเนื้อผงน้ำมันผงพุทธคุณนะครับเนาะคราบไขต่างๆนะครับ นี่ไหมครับคราบไขต่างๆนะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะชัดเจนนะครับผูกพัทธสีมานะครับวัดโฆสิตารามนะครับผมดู เนื้อหามวลสารคาบไขนะครับเนาะนี่ นะครับอย่างที่บอกนะครับเนาะเล่นพระหรือเล่นเครื่องรางนะครับเนาะนะครับ เอาให้เก่าถึงยุคอะไม่มีนะครับ ท่านมรณภาพเมื่อไหร่พระสร้างปีไหนนะครับอันนี้พระปีสองหนึ่งก็ดูเนื้อหาให้มันปีถึงปีสองหนึ่งนะครับ มันก็เท่านั้นเองไม่มีนะเนาะนะครับมันไม่ได้มีแบบ อะไรมากมายนะครับผมนะ นะครับความเก่าอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่นะครับนะคุณก็นะครับเนาะไป มันก็นะครับเนาะมันเรียนรู้ได้นะครับเนาะนะครับถ้าคุณเป็นช่างคนหนึ่งนะนะครับ คุณรู้จัก ดี ไอ วาย คนหนึ่งนะครับเนาะนี่ครับมันก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมันก็ต้องถามใจตัวเองว่านะครับเนาะ ไอ้ความเก่าอย่างเงี้ยคุณคิดว่าคุณทำได้ไหม นะครับเนี่ยคราบไขทับซ้อนเป็นวงเห็นไหมครับ ไขขาวไขเหลืองนะครับเนาะเหมือนวัฏฏะสงสารคนนะเกิดแก่เจ็บตายนะครับนะครับ ถ้าเก่ากว่านี้มันก็จะวนวงไปเหมือนพระสมเด็จโตนะครับมันก็จะเป็นไขอ่อนไขแก่ไขใหม่มันจะเกิดไปเรื่อยๆนะครับเนาะมันจะเป็นวงความเก่านะครับเนาะ นี่นะครับนะถ้าคุณเป็นช่างคนหนึ่งคุณถามใจตัวเองว่าความเก่าอย่างเงี้ยคุณดูได้ไหมนะครับ แต่ไอ้ขีดติ่งโค้งเงื้องงงอะไรเงี้ยนะคุณทำได้ไหมนะครับคุณก็ <laughs> ไปลองใช้สติคิดดูนะครับผมนะมันก็แค่นั้นเองนะไม่มีนะไอ้สิ่งที่ทำได้กับไอ้สิ่งที่ทำไม่ได้นะครับเนาะ กับเครื่องไม้เครื่องมือในยุคนี้ นะครับมันก็แค่นั้นเองนะ นี่นะ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ